ฮ่าทำไมฉันกลับมาจนเหมือนเดิมนะ อืม งงจัง ฮะ เดี๋ยวทำไม Robux ฉันเหลือศูนย์ล่ะ เมื่อกี้ฉันยังอยู่ ก็พัน Robux อยู่เลยนี่ อืม ลิกะขโมยไปแน่ๆ กลุ่มแฟรี่น้อยตัวสีดำ นี่ลิกะ เธอขโมย Robux ฉันไปทำไม ก็ฉันอยากได้ Robux อะเห็นเธอมี Robux เยอะ ฮึ่มฮึ่มทำไมเพื่อนต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อ ฉันได้ หนึ่งพัน Robux แน่
ลิกะ อืม
แล้วเธอล่ะ
งงจังเลย ไปหากลุ่ม
เอิ่ม
ดีกว่า ทำไมกลุ่มแฟรี่น้อยต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ ฮ่าไปหากลุ่มใหม่ก็ได้ เกลียดกลุ่มแฟรี่น้อยตัวสี อืมหากลุ่มไม่เจอ เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุ้นคุ้นฮะ ลินดา ทำไมเธอกลับมาจนแบบนี้ล่ะ
ไปแต่งตัวดี
เอาเธอมานี่ได้ยังไงเนี่ยกลางดึก
ฮือฮือ
ฮ่า นี่เธอ นี่เธอ มาเข้ากลุ่มเราไหม เธอไม่รังเกียจฉันเหรอ พี่ฉันไม่มี Robux ไม่เลยไม่เลยพอแม่ฉันสอนมาว่าห้ามรังเกียจคนไม่มี Robux แป๊บนะ ฉันขอไปตรงอื่นก่อนเพราะว่าฉันเห็นมีคนเรียกฉันอยู่ตรงโน้น รีบมารีบกลับนะนี่เธอเล่นกับเราไหม
นี่เธอ
ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากเล่นกับเธอ ถ้าเธอไม่ถ้าเธอเล่นกับฉัน
ว่าแต่
เดี๋ยว
กลุ่มเธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉัน เดี๋ยวฉันจะเติม Robux ให้ตั้งเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux แน่ จริงเหรอเดี๋ยวฉันไปบอกหัว
ชื่อว่ากลุ่มแฟรี่น้อยตัวสีขาว
เดี๋ยวเราไปบอกเพื่อนก่อนนะ
อ๋อ ได้เลยได้เลย
กลุ่ม สวัสดี มีอะไร ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้วฉันก็ขอออกจากกลุ่มด้วย เพราะฉันจะได้ Robux แล้ว นี่เธอทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ไม่ดีเลย เดี๋ยวฉันเตะเธอออกจากกลุ่มเดี๋ยวนี้นะ ไปเล่น obby ดีกว่า ฮึบ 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 ว้าตก เล่นแข่งกับ โอ้เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันเติม Robux ให้เธอเธอเล่นผ่าน ได้ได้เย้ฉันมี Robux แล้ว เจ็ดพันเลย ตั้งเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลย เย้ ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะเพื่อน มาเร็วเพื่อน เรามาจับมือเข้ากลุ่มกันดีกว่า ได้ได้ได้ แม้แต่เธอกลุ่มชื่ออะไรเหรอ กลุ่มชื่อแฟรี่น้อยตัวสีชมพู ฉันขอเข้ากลุ่มเธอได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวฉันเติม Robux ให้เธอ เย่ ฉันได้ Robux แล้ว เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน มาแล้วมาแล้ว ฉันได้ Robux เก้าสิบห้า Robux เลย นี่นี่นี่ได้เก้าสิบห้า Robux เลยอ่ะ โอ้ เยอะจัดทุกคน ผมขอเข้ากลุ่มได้ไหมครับ ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันดีกว่า สวัสดีผมชื่อบอส ผมมี Robux ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน Robux สวัสดี ผมชื่อลิกะ ผมมี Robux ทั้งหมด หนึ่งหมื่น Robux สวัสดี ฉันชื่อ สวัสดี ฉันชื่อเอมมี่ ฉันมี Robux ทั้งหมด เก้าสิบห้า Robux โอ๊ย แป๊บนึงนะ มีคนขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวเราดึงเข้ากลุ่มก่อน สวัสดีครับ ผมชื่อบอส ผมมี Robux ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux สวัสดีจ้ะ หนูขอเข้ากลุ่มนะ ได้เลยได้เลย สวัสดี ฉันชื่อ มิลลี่ ฉันมี Robux ทั้งหมด สิบแปด Robux เพราะว่าฉันใช้ไปแล้วหมื่น Robux อี พี สองจบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อ อี พี สามนะคะ